สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามพัทยาคันทรีคลับค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเรามีการจัดงาน SJC Golf Exclusive สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะมั่นใจหายห่วงค่ะ เพราะเรามีการตรวจ ATK ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านก่อนเข้างานค่ะ ซึ่งด้านในนะคะจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับนักกอล์ฟชาว เอส เจ ซี ทุกท่านนะคะหวนคืนสู่สนามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะในปีนี้นะคะสำหรับ เอส เจ ซี ของเรานะคะขอขอบคุณนักกอล์ฟทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอให้ในวันนี้นะคะ ทุกๆท่านมีความสนุกสนานกับการลงสนามแข่งครั้งแรกของเรานะคะขอบคุณค่ะ
สามโลโลสามทับสอง
Selfish love, selfish love, selfish love. Have you taken a minute to see me lately? Can you see what I've become? Living my life on the run. You fired the shot straight through my soul, baby. Now I'm lying on the floor. I can't take this anymore. And it's so But I'm cold, holding on to you in pouring rain. From above, your selfish love has got me thinking that I'm to blame. If there's a fight still left in me, I'm breaking down the walls. The selfish love that's got me here, but I won't run away from my life. I, oh, from my life.
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันงาน เอส เจ ซี Golf Exclusive สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย